นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต อิมัง พุทธรูปัง สัปปริวรัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พุทธรูปัง สัปปริวรัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งพระพุทธรูป แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แห่งพระพุทธศาสนา ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยอานิสงส์แห่งการทาน พระพุทธรูปนี้ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกาย สุขใจ หายจากทุกโศกโรคภัย การงานสิ่งใด การเงินสิ่งใด ก็จงสำเร็จ จงสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ถวายหลวงปู่ ครับไปเลย ถวายปัจจัยครับผม
ลงตู้เลยครับ
ถวายร่วมเลย
100 บาท
ครับ
ครับท่านอธิบดีกรมศุลกากรพร้อมด้วยทีมงานนะครับได้ ไถ่ชีวิตโคกระบืออีก8ตัวนะครับมอบถวายบูชาคุณองค์หลวงปู่ครับสาธุพร้อมกันนะครับ พร้อมด้วยปัจจัยอีก 89,900 บาทครับผม ครับโอ้ ครับเต็มบุญเต็มใจอย่างแท้จริงนะครับ
โดยเฉพาะการงานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ท่านเจ้าภาพผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้เตรียม มาตั้งหลายปีกว่าจะเหตุนี้ราคาหลายล้าน ท่านสถานที่ ไปดูแลอะไรก็ธรรมดา หินมาจากเมืองกาญไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่า รู้สึกว่าจะมารวมอยู่ที่นี่หมดนะ ฮะด้วยแรงศรัทธาอะไรก็ไม่ว่าขอให้ได้ทำด้วยศรัทธา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดด้วยศรัทธาที่เรากล่าวไหว้สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่มาจากศรัทธาที่เรามานั่งอยู่นี่ก็มาจากศรัทธามี ศรัทธานี่เป็นของสำคัญ เพราะฉะนั้นในโอกาสครั้งนี้และก็วันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมมาตั้งแต่นานโดยเฉพาะประธานก็ ทำอยู่2 ปีกว่านะ เป็นบุญกุศลของ ดังคำกล่าวอธิษฐานไปแล้วเมื่อกี้นี่ด้วยอำนาจบุญกุศล ทางฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์มาตักไกลจากไกลที่ไหนได้มารวมกันเป็นบุญกุศล ปกป้องคุ้มครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เพื่อต่ออายุให้หลวงปู่หลวงพ่อมีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็งเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของออกตนลูกหลาน ตลอดทั้งออกตนญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาตลอดทั้งหลวงพ่อก็ดีก็จงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานชั่วกาลนานตั้งเป็น ร้อยร้อยปีเถิด ยะถาวริวาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมไวโตดินังเปตานังอุปกัปปติ ชิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เท ขายุโกภวะอภิวันทนาสิ เลสเน จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
คาลองกับ
พยาเวราโส กันสันตจุปัตตวะอเน กังอันตรายาเปวินาสันตุจเต จัสสะ ชยสิเตทนังลาภังโส ทิภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิ จยสวาสตวาสา จะอายุ จะเชวเส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเควุโสสังโฆชนะตุอยังพุทธมะภะโกเทระสะปาปุณติอวเสสะภะกัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะ อรหัตจะยะธาสุขังปริพุนชันตุ
สาธุ
อรหังพร้อมกันอรหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุท
ภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สามครั้งถือว่าเสร็จเรียบร้อย ที่จะไปปล่อยโคกระบือก็ตามอัธยาศัย ส่วนหีบทองก็ชื่อ ให้ทางคณะกรรมการประกาศเอาวัดใดวัดใด ส่วนเรื่องพระประธานก็ตั้งไว้นี่ก่อน แจกทางอื่นยังไม่ได้ สิ่งที่แจกได้มีหีบศพทอง แล้วก็โคกระบือที่ยังเหลืออยู่เท่าไหร่ก็เรียกชื่อไปเอาไปรับเอา
ครับ รายนามวัดต่างๆนะครับที่จะรับ โลงศพนะครับ โลงเย็นนะครับขอประทานโทษนะครับ มารับได้กับหลวงปู่นะครับ รายนามดังต่อไปนี้นะครับ ครับวัดที่หนึ่งนะครับวัดป่าศรีเริงชัยนะครับ ครับ วัดป่าศรีเริงชัยวัดที่หนึ่งวัดที่สองวัดป่าดอนแก้ว วัดที่สามวัดหลวงตาปริพลนะครับ วัดที่สี่วัดป่าศรีพัฒนาราม วัดที่ห้าวัดบ้านเหล่าล้อ วัดที่หกวัดโนนม่วง วัดที่เจ็ดวัดสว่าง วนาวาส วัดที่แปดวัดบ้านหนองแดง วัดที่เก้าวัดป่าบ้านคางหง วัดที่10วัดศูนย์สงเคราะห์คนชรา วัดที่11วัดถ้ำกวาง วัดที่12วัดโคกม่วง วัดที่13วัดป่าภูหินกอง วัดที่14วัดป่าศรีสะพังทอง วัดที่15วัดโนนเหล่าเอี้ยง วัดที่16วัดศรี สมพร วัดที่17วัดสตึกพัฒนาราม วัดที่18วัดก่อเกียรติพัฒนา วัดที่19วัดพระงาม วัดที่20วัดสะพังใต้ วัดสะทองใต้ วัดที่21วัดนาดอกไม้ วัดที่22วัดป่าโนนสมบูรณ์ วัด23วัดวังตาลสามัคคี วัดที่24วัดป่าศรีสัทธา ธรรม วัดที่25วัดภูถ้ำนก